การตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกประจำปี พ.ศ. 2567 สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 ขอต้อนรับท่านบุญส่ง จำปาโพ ประธานคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ 9 และคณะด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคสังกัดกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ตั้งอยู่เลขที่ 715 ถนนสุรนารายณ์ ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้การกำกับดูแลโดย นายจรูญ จงไกรจักร ขนส่งจังหวัดนครราชสีมา 1.2 มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ดำเนินการตามแนวทางการลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste โดยใช้ 3R ดังนี้ 1. Reduce ลดการใช้สินค้าที่ฟุ่มเฟือย ใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่น งดรับถุงพลาสติก ใช้กระบอกน้ำหรือแก้วน้ำแทนการใช้แก้วพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียว 2. Reuse การนำสิ่งของใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า เช่น การใช้กระดาษสองหน้า และ 3. Recycle คัดแยกขยะที่สามารถนำกลับมาหมุนเวียน เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิต นำมาเป็นสินค้าใหม่ 1.3 มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน และมีการดำเนินการตามแนวความคิดเป็นกลางของคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality เพื่อลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกดังนี้ 1. ลดการเผาหญ้า วัชพืชต่างๆ ภายในสำนักงาน 2. ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ตามมาตรการประหยัดพลังงานดังนี้ เปิดเครื่องปรับอากาศเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ปิดสวิตช์ไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน และดับไฟทุกครั้งที่ออกจากห้อง 3. สนับสนุนการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาดโดยใช้แสงอาทิตย์ 4. ร่วมปลูกต้นไม้ในสำนักงานเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียว 2.3 มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมประเภทงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก กฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง พื้นที่ความรับผิดชอบทั้งหมดจำนวน 6 อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอโนนไทย อำเภอโนนสูง อำเภอพระทองคำ อำเภอขามทะเลสอ และอำเภอขามสะแกแสง 1. งานตามภารกิจของหน่วยงาน งานด้านทะเบียนและภาษีรถ ดำเนินการด้านทะเบียนและจัดเก็บภาษีรถ การเปลี่ยนประเภทรถ การโอนกรรมสิทธิ์รถ การย้ายรถเข้าออกตามพรบขนส่ง ตั้งอยู่ณอาคารสำนักงานชั้น 1 งานด้านใบอนุญาตขับรถ ดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถ ตามพรบขนส่งและพรบรถยนต์ ตั้งอยู่ณอาคารสำนักงานชั้น 2 งานด้านประกอบการขนส่ง ดำเนินการเกี่ยวกับใบอนุญาตประกอบการขนส่งทุกประเภท ได้แก่ ใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทาง ไม่ประจำทาง และส่วนบุคคล การอนุญาตและกำกับดูแลโรงเรียนสอนขับรถให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตั้งอยู่ณอาคารสำนักงานชั้น 1 งานด้านตรวจสภาพรถ ดำเนินการตรวจสภาพรถตามพรบขนส่ง ตั้งอยู่ณอาคารสำนักงานชั้น 1 2 งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน ได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารณบริเวณชั้น 1 ของสำนักงาน สำหรับให้บริการประชาชนในการสืบค้นและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆ และยังได้จัดทำ QR Code คู่มือสำหรับประชาชนและข้อมูลอื่นๆ ติดตั้งไว้ในจุดที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน 3. ช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ได้จัดให้มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์หลายช่องทาง 1. ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถโดยสารสาธารณะ สายด่วน 1584 ให้บริการ 24 ชั่วโมง 2. เว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา 3. มีกล่องแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะ และสามารถเขียนเรื่องราวร้องเรียนได้ 2.4 มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยการรับบริการนาน ผ่านขั้นตอนการปฏิบัติงาน จุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดบริการงานบริหารงานทั่วไป มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ 2.5 มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย มีการปรับปรุงคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ให้มีความทันสมัยและค้นหาข้อมูลได้ง่าย 2.7 มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ การนำแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ที่ให้ประชาชนสามารถจองคิวได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย ลดขั้นตอนและระยะเวลาในการเดินทางมารับบริการด้านการทำใบอนุญาตขับรถ การนำแอปพลิเคชัน DLT eForm iFile แอปพลิเคชันที่ช่วยในการเตรียมเอกสารหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์ล่วงหน้า เมื่อมาติดต่อดำเนินการณสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา หรือหน่วยงานในสังกัดกรมการขนส่งทางบก การรับชำระภาษีประจำปีล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ eservice.dlt.go.th โดยสามารถชำระภาษีได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือผ่านจุดบริการในห้างสรรพสินค้า แอปพลิเคชัน DLT QR License ใบอนุญาตขับรถอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความเสมือนจริงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมมีระบบแจ้งเตือนให้มาดำเนินการเปลี่ยนชนิดใบอนุญาตขับรถ หรือต่ออายุใบอนุญาตขับรถล่วงหน้า รวมถึงยังมีข้อมูลที่นอกเหนือจากที่ปรากฏบนหน้าบัตร เช่น ประวัติการแพทย์ กรุ๊ปเลือด โรคประจำตัว สิทธิการเข้ารับการรักษาพยาบาล มีการนำระบบจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ เครื่อง EDC และ QR Code สำหรับสแกน มาให้บริการสำหรับประชาชนโดยไม่จำเป็นต้องพกเงินสด สามารถใช้บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตในการชำระค่าธรรมเนียม
การอบรมเพื่อต่ออายุใบอนุญาตผ่านระบบออนไลน์ เว็บไซต์ DLT e-learning โดยผลการอบรมมีอายุ 6 เดือน นับแต่วันที่ผ่านการอบรม เพื่อให้มีระยะเวลาในการจองคิวล่วงหน้า และเตรียมเอกสารประกอบการดำเนินการให้เรียบร้อย
สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 เผยแพร่ข้อมูลและประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆของสำนักงานผ่านเว็บไซต์ nma.dlt.go.th ผ่านช่องทาง Facebook Page สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา เว็บไซต์ทะเบียนรถ .com มีการลงทะเบียนเพื่อร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถผ่านระบบอินเทอร์เน็ต 2.9 มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน กำหนดช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 มีการกำหนดช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนไว้หลากหลายช่องทาง เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียน และข้อเสนอแนะในการให้บริการได้ มีกล่องรับเรื่องร้องเรียนภายในสำนักงานทั้ง 3 ชั้น ร้องเรียนด้วยตนเองณบริเวณเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 1 ศูนย์ราชการสะดวก หรือบริเวณห้องงานตรวจการขนส่งชั้น 2 ร้องเรียนโดยส่งเรื่องร้องเรียนทางไปรษณีย์ ร้องเรียนผ่านทางสายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง ร้องเรียนผ่านทาง Facebook Page สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ร้องเรียนผ่านทางแอปพลิเคชัน DLT GPS ร้องเรียนผ่านอีเมลสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา korat1@dlt.mail.go.th ร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Traffy Fondue ร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา nma.dlt.go.th
หมายเลขโทรศัพท์สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา มีการกำหนดขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหาข้อร้องเรียนที่ชัดเจน หากพบว่าเป็นการร้องเรียนเรื่องเล็กน้อย ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินการตามผังขั้นตอนการตอบสนองต่อข้อร้องเรียน และแจ้งผลการดำเนินการแก่ผู้ร้องเรียน 2.11 มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษารวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ผ่านทางโทรศัพท์หรือศูนย์ฮอตไลน์ หรือช่องทางอื่นๆที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ จัดทำเว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ และรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ มีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับติดต่อสำนักงานผ่านทางที่อยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ จัดทำ Facebook Page สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ให้บริการประชาชนในการรับเรื่องราวร้องเรียนออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง จัดทำโครงการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชน ผ่าน LINE Smart Chatbot เพื่อช่วยเพิ่มช่องทางการติดต่อกับผู้รับบริการ และได้รับข้อมูลได้อย่างรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง มีการร่วมใช้งานระบบแพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง Traffy Fondue ของจังหวัดนครราชสีมา ในการรับเรื่องราวร้องเรียนตลอด 24 ชั่วโมง มีการเพิ่มช่องทางการจองคิวทำใบอนุญาตขับรถผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue มีแอปพลิเคชัน DLT GPS ตรวจสอบพิกัดของรถโดยสารประจำทาง และตรวจสอบความเร็วของรถ สามารถร้องเรียนพฤติกรรมของพนักงานขับรถได้ มีแอปพลิเคชัน DLT QR License แสดงข้อมูลใบอนุญาตขับรถทางอิเล็กทรอนิกส์ สามารถใช้แทนใบอนุญาตขับรถเสมือนจริงได้ มีการเปิดช่อง Line Open Chat TSM โคราช เพื่อแจ้งเรื่องราวต่างๆ และให้ประชาชนทราบข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัย 2.12 มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน จัดตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อพิจารณาดำเนินการครอบคลุมทางด้านบุคลากร ด้านงานบริการ ด้านสถานที่ พร้อมทั้งการประเมินผลและทบทวนแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องต่างๆ จัดทำแผนการดำเนินการศูนย์ราชการสะดวก ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อขั้นตอนการดำเนินการ ผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาการดำเนินการ ผลการดำเนินการ และข้อเสนอการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกของสำนักงาน ในคราวที่มีการประชุมสำนักงานเป็นประจำทุกเดือน รวมถึงการประชุมเฉพาะคณะทำงาน เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาการบริการให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง 2.15 มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด มีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรเพื่อลดการทำงานซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล ชื่อ สกุล ที่อยู่ของผู้ใช้บริการ มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างกรมการขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หากปรากฏว่ามีข้อมูลค่าปรับจราจรค้างชำระ เจ้าของรถสามารถชำระค่าปรับค้างชำระ พร้อมกับภาษีประจำปีกับนายทะเบียนได้ทันที มีการเชื่อมต่อระบบรายงานผลการตรวจสภาพรถแบบออนไลน์ กับสถานตรวจสภาพรถเอกชนทุกแห่งทั่วประเทศ เชื่อมโยงกับระบบงานทะเบียนและภาษีรถ 2.16 มีการพัฒนาดูแลรักษาระบบ call center ตลอดจนกำหนดมาตรฐานและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง จัดทำประกาศกำหนดมาตรฐานในการให้บริการเจ้าหน้าที่ call center ไว้อย่างชัดเจน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนาระบบ call center และการรับเรื่องราวร้องเรียนผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ จัดทำข้อมูลสถิติที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาระบบ call center โดยการออกแบบข้อมูลเกี่ยวกับการรับโทรศัพท์ในรูปแบบ Google Form เพื่อสร้างฟอร์มสำหรับการใช้งานในการบันทึกการรับโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ จัดทำคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่ประสานงานดูแลระบบโทรศัพท์ call center จัดเก็บข้อมูลจากฐานข้อมูลผู้รับบริการที่มีการติดต่อสอบถามบ่อยๆ โดยทำเป็นคู่มือถามตอบปัญหาที่พบบ่อย 2.17 แผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีแผนการบริหารความต่อเนื่อง Business Continuity Plan ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินไม่สามารถให้บริการ ณ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 หัวหน้าคณะบริหารความต่อเนื่อง โทรรายงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา และโทรแจ้งผู้ประสานงาน BCP ให้ดำเนินการตามแผน BCP กรณีสำนักงานไม่สามารถให้บริการได้ ประชาชนสามารถรับบริการได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 1 หรือสำนักงานสาขาทั้ง 7 สาขา สำนักงานได้มีการระบุหน้าที่ของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉิน ในภาวะฉุกเฉิน สำนักงานจะมีการใช้คอมพิวเตอร์พกพาเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทดแทน กรณีที่คอมพิวเตอร์หลักไม่สามารถใช้งานได้ มีการฝึกซ้อมแผนการบริหารความต่อเนื่องอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 3.3 มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ จัดเจ้าหน้าที่อบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในรูปแบบสภากาแฟ กับกรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ จัดประชุมสำนักงาน ซึ่งมีการนำเสนอระเบียบการใหม่ๆของแต่ละกลุ่มฝ่ายงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน การจัดตั้งกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มไลน์ของสำนักงานและไลน์กลุ่มแต่ละกลุ่มฝ่ายงาน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการติดต่อการปฏิบัติงานและแจ้งข้อมูลภายในหน่วยงาน มีเว็บไซต์สำนักงานเพื่อเป็นช่องทางในการให้ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ให้เจ้าหน้าที่อบรมเพิ่มศักยภาพตามที่กพ.กำหนด ตามแผนพัฒนาบุคลากรกรมการขนส่งทางบกประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 3.5 เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทาง มีการติดต่อผ่านทางช่องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ให้มีการตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมง การติดต่อผ่านทาง Facebook Page สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ให้มีการตอบกลับภายใน 1 ชั่วโมง การติดต่อผ่านทาง LINE Smart Chatbot สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ให้มีการตอบกลับทันที การติดต่อผ่านทางระบบแพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง Traffy Fondue ของจังหวัดนครราชสีมา ให้มีการตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมง การติดต่อผ่านทาง LINE Open Chat TSM โคราช ให้มีการติดต่อกลับภายใน 24 ชั่วโมง มีการกำหนดแนวทางการปฏิบัติให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทางการให้บริการในระบบออนไลน์ 4.2 มีระบบเทคโนโลยีที่มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ เจ้าหน้าที่ดูแล Facebook Page สำนักงานดำเนินการยืนยันตัวตน 2 ชั้น ก่อนเข้าสู่ระบบเพื่อความปลอดภัย หากเกิดการแฮ็กข้อมูล Facebook Page ของสำนักงานขึ้น มีการสำรองข้อมูลผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์กลางของกรมการขนส่งทางบก มีการกำหนดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ 4.3 คิดค้นและแสวงหาวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ ทำให้เกิดผลในการปรับปรุงและออกแบบการให้บริการ มี Line Official Account ของสำนักงาน โดยเป็นการทำงานของแชทบอท 100% สามารถตอบคำถามสั้นๆของประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมง รวมไปถึงการโพสต์ประชาสัมพันธ์ข้อมูลกรมการขนส่งทางบกหรือของสำนักงาน มี Facebook Page ของสำนักงาน โดยเป็นการทำงานของแชทบอท 50% และเจ้าหน้าที่ 50% ดำเนินการตอบคำถามของประชาชนตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยหากจบการสนทนาแล้ว แชทบอทจะส่งแบบสอบถามความพึงพอใจในการให้บริการของเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง 5.1 การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ 5.1.1 ศูนย์ราชการสะดวกมีการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการบริการหลัก หรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบดิจิทัล มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการกระบวนงานใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ 5.1.2 ศูนย์ราชการสะดวกมีการปรับปรุงบริการหลักหรือบริการที่เกี่ยวข้อง การอบรมเพื่อต่อใบอนุญาตขับรถ ซึ่งจากเดิมต้องเดินทางมาอบรมณสำนักงานขนส่ง แต่ปัจจุบันสามารถอบรมออนไลน์ได้ผ่านช่องทาง dltelearning.com การจัดเก็บค่าธรรมเนียมดำเนินงานด้านใบอนุญาตขับรถ จะจัดเก็บค่าธรรมเนียมเฉพาะค่าธรรมเนียมคำขอ และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขับรถตามชนิดของใบอนุญาตนั้น 5.1.3 ศูนย์ราชการสะดวกมีการเพิ่มช่องทางการให้บริการของบริการหลัก หรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ Multi-Channel มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการรับชำระภาษีและต่อใบอนุญาตขับรถ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา 5.1.4 ศูนย์ราชการสะดวกมีการเพิ่มช่องทางการให้บริการของบริการหลักหรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ Omni-Channel มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการของบริการหลักหรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ Omni-Channel มีช่องทางการให้บริการด้านการชำระภาษีจำนวน 6 ช่องทาง 1. สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 2. โทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันชำระค่าบริการต่างๆ 3. ชำระผ่านเว็บไซต์ eservice.dlt.go.th 4. เคาน์เตอร์เซอร์วิส 5. เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย 6. ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา 5.1.5 ศูนย์ราชการสะดวกมีงานบริการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานบริการหลักของหน่วยงาน 3 บริการขึ้นไป งานด้านการจำหน่ายพรบ งานศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ 5.1.6 ศูนย์ราชการสะดวกมีการใช้การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics เพื่อการปรับปรุงการให้บริการหรือสร้างบริการใหม่ กรมการขนส่งทางบกเป็นผู้ออกแบบระบบปฏิบัติงานและจัดเก็บข้อมูล พร้อมวิเคราะห์ข้อมูลจากฐานข้อมูลทั้งหมดภายใต้ระบบ MDM เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติงาน ผู้รับบริการ ซึ่งหากเกิดปัญหาในการใช้งานระบบ สำนักงานจะมีการแจ้งปัญหาไปยังส่วนกลางเพื่อการแก้ไข กรณีเกิดปัญหาในการใช้งานระบบ สำนักงานจะมีการแจ้งปัญหาไปยังส่วนกลางเพื่อดำเนินการแก้ไข 5.2 การดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวทางการปฏิบัติที่ดี 5.2.1 ศูนย์ราชการสะดวกมีการให้บริการเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่ายตลอด 24 ชั่วโมง ช่องทาง LINE Official Account ของสำนักงาน โดยเป็นการทำงานของแชทบอท 100% สามารถตอบคำถามสั้นๆของประชาชนได้ตลอด 24 ชั่วโมง และจัดให้มีบริการ call center เพื่อสนับสนุนการให้บริการ call center 1584 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 5.2.2 มีเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการในการให้บริการ โดยจัดให้มีการเชื่อมโยงข้อมูลการให้บริการช่องทางการให้บริการ มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎรเพื่อลดการทำงานซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ของผู้ใช้บริการ มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างกรมการขนส่งทางบกและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจ้าของรถสามารถชำระค่าปรับค้างชำระ พร้อมกับภาษีประจำปีกับนายทะเบียนได้ทันที มีระบบรายงานผลการตรวจสภาพรถแบบออนไลน์ กับสถานตรวจสภาพรถเอกชนทุกแห่งทั่วประเทศ เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบผ่านระบบได้ทันทีว่ารถคันดังกล่าวผ่านการตรวจสภาพกับสถานตรวจสภาพรถเอกชนมาแล้วหรือไม่ 5.2.3 ศูนย์ราชการสะดวกเป็นศูนย์บริการร่วมอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชน ณ จุดเดียวในรูปแบบกายภาพและออนไลน์ One Stop Service สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 เป็นศูนย์บริการร่วมอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชน ณ จุดเดียว ในรูปแบบกายภาพและออนไลน์ 5.2.4 ศูนย์ราชการสะดวกมีการพัฒนาการให้บริการ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จัดให้มีบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง TSM โดยสามารถดำเนินการสมัครอบรมเพื่อเข้ารับการทดสอบได้ทางเว็บไซต์ tsmthai.com 5.2.5 ศูนย์ราชการสะดวกมีการพัฒนาการให้บริการ โดยใช้การสร้างความเป็นผู้ประกอบการของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง จัดการแข่งขันสุดยอดนายช่างขนส่งครั้งที่ 1 ตามโครงการนายช่างตรวจสภาพรถต้นแบบประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 5.2.6 ศูนย์ราชการสะดวกพัฒนานวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน ทั้งเรื่องระยะเวลา ขั้นตอน และค่าใช้จ่าย หน่วยงานสามารถเผยแพร่องค์ความรู้ไปยังหน่วยงานเครือข่ายในการปฏิบัติงานได้ กระบวนการอบรมเพื่อต่อใบอนุญาตขับรถ ผ่านทางช่องทาง DLT e-learning การจองคิวออนไลน์ต่อใบอนุญาตขับรถ ผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue 5.3 การดำเนินการด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 5.3.1 หน่วยงานมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการติดต่อ รับเรื่อง เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชน และหน่วยงานต่างๆ มี Facebook Page และ LINE Official Account เชื่อมต่อกับแชทบอท Dialogflow ในการให้บริการตอบคำถามประชาชนออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง Facebook Page มีเจ้าหน้าที่ให้บริการตอบคำถาม ตรวจสอบข้อมูลให้ประชาชนในวันเวลาทำการ สายด่วนโทร 1584 ให้บริการเกี่ยวกับการรับเรื่องร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะ รวมไปถึงการสอบถามข้อมูลของสำนักงานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ มีอีเมลหลักของสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ที่ให้บริการเกี่ยวกับการชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปรับพินัย และเรื่องร้องเรียนต่างๆ 5.3.2 มีการประกาศกำหนดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนติดต่อราชการ และกำหนดระบบสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ 5.3.3 มีการรับเรื่องจากประชาชนและหน่วยงานอื่น ผ่านอีเมลกลางหรือระบบ e-service ทั้งในและนอกเวลาทำการ มีการรับเรื่องร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะผ่านออนไลน์ Facebook Page และ LINE Official Account ของกรมการขนส่งทางบก หากมีเรื่องร้องเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ข้อมูลจะปรากฏในหน้าจอเว็บ MDM เพื่อให้เจ้าหน้าที่ขนส่งที่เกี่ยวข้องดำเนินการรับเรื่องและดำเนินการต่อไป โดยมีการแจ้งเลขที่หนังสือส่งทาง SMS ของประชาชนผู้ร้องเรียน มีการใช้แอปพลิเคชัน Traffy Fondue ของจังหวัดนครราชสีมา ให้หน่วยราชการรับเรื่องต่างๆของประชาชน ประชาชนสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนของตนเองได้ โดยมีรหัสการรับเรื่องอ้างอิง 5.3.4 มีการดำเนินการภายในหน่วยงานหลังจากได้รับเรื่องจากประชาชนทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยเจ้าหน้าที่รับเรื่องจากอีเมลกลางหรือระบบ e-service สายด่วนโทร 1584 มีเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงสำหรับเรื่องราวร้องเรียนของประชาชนในเบื้องต้น ก่อนที่จะส่งต่อเรื่องไปยังจังหวัดที่เกิดเหตุ แอปพลิเคชัน Traffy Fondue สามารถตรวจสอบข้อมูลการร้องเรียนในรูปแบบต่างๆ ได้ เช่น รูปถ่าย วิดีโอ ข้อความ ที่ประชาชนส่งเรื่องมายังสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา และมีเมนูที่สามารถส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็ว 5.3.5 มีการออกใบอนุญาตการแจ้งผลการพิจารณา หรือออกหลักฐานอื่นใดทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยการแปลงเอกสารให้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน DLT e-learning มีการออกหลักฐานและแจ้งผลการอบรมในระบบ เพื่อเป็นข้อมูลหลักฐานในการแนบติดต่อเข้ารับบริการต่อใบอนุญาตขับรถ 5.3.6 มีการนำงานบริการมาพัฒนา หรือเชื่อมโยงบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง มีการจัดทำ MOU ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการขนส่งทางบก เชื่อมต่อบริการเข้าระบบ Citizen Portal ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ สามารถเชื่อมต่อระบบได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ ได้แก่ 1. อบรมใบขับขี่ออนไลน์ 2. ข้อมูลทะเบียนรถ 3. ข้อมูลใบขับขี่ เป็นการเพิ่มช่องทางการบริการอีกช่องทางหนึ่ง
สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 2 ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ